ป่าหัวใจโกลาหล ป่าหัวใจโกลาหล ก่อตั้งขึ้นโดยบรรพบุรุษของนิกายเก้าประตูนักบุญปีศาจเอง ใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งและทดสอบพลังของเหล่าสาวก ความยากของป่าหัวใจโกลาหลนั้นมี สิบสี่ ระดับ ในแต่ละระดับความยากของการทดสอบจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก บุกรุกจะเห็นภาพหลอนจากการถูกปีศาจร้ายนับพันรายล้อม จนถูกแทงด้วยดาบนับพัน แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นเพียงภาพลวงตา แต่ก็รู้สึกเหมือนจริงเกินไป ผู้ที่ได้รับผลกระทบจะสูญเสียจิตใจและบางครั้งความเสียหายยังสะท้อนอยู่บนร่างกาย ความรู้สึกของเนื้อหนังของคุณจะถูกฉีกขาดในขณะที่คุณยังมีชีวิตอยู่ หากเจ้ารับไม่ได้ เจ้าต้องรีบออกไป มิฉะนั้นเจ้าจะเสียสติ จากนั้นก็กลายเป็นบ้า นิกายกำยานโบราณ ยังเป็นนิกายที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีชื่อเสียงอีกด้วย ข้ายังไม่อยากเห็นศิษย์คนสำคัญของนิกายฉี่รดกางเกงของเขาจากการทดสอบของเราหรอกนะ ข้ารู้ข้ารู้ หยุดพูดพร่ำและเริ่มการทดสอบ ให้องค์หญิงน้อยของพวกเจ้าออกมาแข่งขันกับข้า เจ้าว่ายังไงนะ เจ้าอาจจะไม่กลัวความตาย แต่นิกายเก้าประตูนักบุญปีศาจไม่ต้องการให้คนอื่นพูดว่าเรารังแกผู้อ่อนแอด้วยความแข็งแกร่ง ให้ข้าไปกับเจ้าในการแข่งขัน โห ในที่สุดข้าก็จำได้ว่าเจ้าก็เป็นคนจากนิกายที่มีชื่อเสียงเช่นกัน แต่เจ้าเป็นแค่ผู้พิทักษ์ที่ต่ำต้อย ถ้าเจ้าแพ้ล่ะ หืม หลี่ฉีเย่ เจ้าจะต้องจ่ายสำหรับความเย่อหยิ่งของเจ้า ระวังตัวด้วย ผู้พิทักษ์ซูมาแล้ว ข้าจำได้ว่าตอนที่เขาเป็นพี่ชายของข้าเมื่อหลายปีก่อน เขาสามารถเดินขึ้นไปถึงระดับที่ห้าได้แล้ว เอ๊ะ ผู้พิทักษ์เป็นพี่ชายของเจ้าเหรอ เขาดูแก่เกินกว่าที่จะเป็นพี่ชายของเจ้านะ เงียบๆเถอะน่า เจ้าอย่าพูดเสียงดังสิ เขาอายุแค่สามสิบเท่านั้น และอยู่ในอาณาจักรนี้แล้ว เขายอดเยี่ยมมาก ว้าว ถ้าอย่างนั้น เขาอาจจะไปถึงระดับแปดแล้วก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิ เขาได้เข้าสู่ระดับที่ห้าแล้ว เขาใกล้จะถึงระดับที่หกแล้ว เอะ ป่าหัวใจโกลาหลนั้นโหดร้ายเกินไป ระดับที่หกคือขีดจำกัดของข้าแล้ว ข้าจะไม่ยอมแพ้ เอาง่ายๆแบบนี้หรอก ใกล้แล้ว ใกล้ถึงระดับที่เจ็ดแล้ว น่ารำคาญซะจริง ออกไปให้พ้น ยอดเยี่ยม ระดับที่เจ็ด ตามคาดเลย ผู้พิทักษ์ซู ไอ้เจ้าโง่ ป่าหัวใจโกลาหลนั้น จะทดสอบแรงกายแรงใจที่แข็งแกร่งเท่านั้น บรรดาผู้คนที่จะฝ่าฟันโดยการใช้กำลัง จะพบกับพลังที่ต่อต้านหลายเท่า ผู้พิทักษ์ซู คุณสบายดีไหม ข้าประเมินป่าหัวใจโกลาหลนี้ต่ำเกินไป และไม่สามารถก้าวไปสู่ระดับแปดได้ ท่านพี่ซู ท่านทำดีแล้ว ผู้พิทักษ์ซู คุณทำดีที่สุดแล้ว ทำได้ดีมาก ซูฮุย เออ หากท่านฝึกฝนอย่างหนักในอนาคต หวังว่าท่านจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้อาวุโสสูงสุด ข ขอบคุณ ต่อไปถึงคราวของหลี่ฉีเย่แล้ว